สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แพมค่ะจะพาทุกคนนะคะ มารู้จักกับตัวนี้เลยกับ New Yamaha นะคะ XSR 155 Sport Heritage นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีความผสมผสานระหว่างความคลาสสิกนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่เข้าด้วยกันค่ะ และที่สำคัญค่ะตัวนี้นะคะ เขาจะมีดีไซน์ที่เป็น Heritage ก็คือไฟหน้ากลมนะคะ แล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยด้านหลังจะเป็นตัวเบาะยาวทำให้เวลาขับขี่เนี่ยมีการนั่งขับได้สบายๆชิลๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะที่สำคัญและเป็นไฮไลท์เลยก็คือแพมจะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักกับสีใหม่ของเขานั่นคือสีเทาเข้มนั่นเองค่ะ ตัวนี้เลยนะคะกับตัว XSR 155 Sport Heritage นั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าดีไซน์เนี่ยมีความเท่แล้วใช่ไหมคะ แต่เจอสีใหม่เข้าไปเนี่ยมีความเท่ยิ่งขึ้นไปอีกและยังไม่พอค่ะ ดีไซน์โดยรวมของเขาเนี่ยทำให้รถคันนี้มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นอีกต่างหากนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจนะคะ สามารถหารายละเอียดหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ แพมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในงานมอเตอร์โชว์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ